สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ Bossa พาเพลินเองนะ ซึ่งวันนี้ก็นี่นะทุกคนมาในฉากนี้นะครับ ก็คงจะคิดว่าเป็นรีวิวหรือเปล่าไม่ใช่ฮะวันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเจ้าตัวคาบิบาร่าครับ เอาล่ะผมว่าทุกคนน่าจะเคยเอ่อได้เห็นใน TikTok คลิปพวกนี้นะฮะ นี่นะ ก็คาบิบาร่าครับ นี่คือคาบิบาร่าหรือว่าน้องเป็นสัตว์ที่เป็นมิตรที่สุดในโลกครับ เป็นมิตรที่ผมหมายถึงก็คือเป็นมิตรแบบเป็นมิตรมากๆครับก็คือเอ่อแบบในคลิปนี้เลยครับ นี่นะทุกคน <laughs> ก็คือน้องคาบิบาร่าเนี่ยได้เล่นขึ้นไป อยู่บนหลังจระเข้แล้วให้จระเข้เนี่ยเป็นเหยียนยาพาหนะเลย โอเคครับ มาเริ่มกันที่ตัวของคาบิบาร่านะคาบิบาร่านะครับ มันเป็นสัตว์ตระกูลหนูครับ นี่นะฮะก็จะเห็นว่ามันหน้าเหมือนหนูนะครับมันคือหนูยักษ์นั่นเองนะครับคาบิบาร่าคาบิบาร่านะครับ เวลามันกินเนี่ยมันจะกินพวกผักผลไม้ครับ ก็ผมจะยกตัวอย่างคลิปให้ดูนะนี่นะครับทุกคน นี่เลยคือคาบิบาร่าเนี่ยมันชอบกินพวกผักผลไม้มากๆครับแต่กลับกันครับการที่มันกินผักผลไม้เนี่ยมันไม่ได้ตัวน้ำหนักเบาเลยครับมันน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่สิบกิโลกรัมครับและตัวคาบิบาร่านะครับเนี่ยจะชอบอยู่เป็นกลุ่มครับถ้าเกิดว่า ใครเอามาเลี้ยงเนี่ยใช่ครับคาบิบาร่าสามารถเลี้ยงได้ในบ้านครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเอาออกมาเลี้ยงเนี่ยก็ควรจะมีคู่ให้มันครับเพราะว่าถ้ามันอยู่ตัวเดียวเนี่ยมันจะเครียดครับมันไม่ชอบอยู่คนเดียวเรียกง่ายๆก็คือมันเป็นสัตว์เข้าสังคมนั่นแหละครับ ก็อย่างน้อยนะครับอยากให้มีน้องหมาน้องแมวมาเล่นกับมันนะครับ ก็นี่เลย ยกตัวอย่างคลิปนี้นะฮะนี่นะ นี่นะทุกคน แล้วก็คาบิบาร่าชอบอยู่เป็นกลุ่มครับอย่างน้อยอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ตัวครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคาบิบาร่านะครับชอบน้ำมากครับถ้าเกิดว่าใครเคยเลี้ยงคาบิบาร่าเนี่ยก็ต้องให้มันแช่น้ำบ่อยๆครับมันชอบน้ำถึงขั้นที่ว่ายังมีการผสมพันธุ์ในน้ำมีการเอ่อขับถ่ายในน้ำมีอย่างนี้เลยครับแต่ด้วยความที่คาบิบาร่านะครับเป็นสัตว์ที่เป็นมิตรที่สุดในโลกหรือว่าเป็นมิตรกับทุกอย่างนะครับแมวหมา อ่ากระต่าย จระเข้อย่างที่เห็นในคลิปนะทุกคนก็คือขนาดจระเข้ฮะยังขึ้นไปขี่หลังแล้วก็ให้เป็นยานพาหนะแบบชิวๆเลยครับถึงแม้มันจะชอบแช่น้ำแค่ไหนครับแต่แน่นอนครับว่ามันก็คงไม่ใช่ว่าดำน้ำไม่เป็นเนาะก็อย่างคลิปนี้เลยทุกคนนี่นะฮะก็คือน้องแกว่ายน้ำอย่างพลิ้วเลยครับทุกคน <laughs> นี่ครับก็คือคาบิบาร่าครับนี่คือข้อมูลที่ผมได้มาทั้ง TikTok และ Wikipedia ครับก็สำหรับ TikTok นะครับผมก็ได้มาจากคลิป ต่างๆของคาบิบาร่าครับอ้ออีกอย่างหนึ่งครับน้องคาบิบาร่าครับมีเพลงประจำตัวแล้วนะครับลองไปพิมพ์ดูนะครับคาบิบาร่า song ครับ บอกเลยเพลงนี้ ตรงตัวมากครับก็คาบิบาร่าจริงๆนั่นแหละโอเคครับเป็นไงบ้างครับคาบิบาร่าครับก็ใครรู้สึกยังไงกับน้องบ้างครับรู้สึกว่าน้องน่ารักไหมหรือว่ากลัวหนูเหมือนแม่ผมหรือเปล่าก็ตอนแรกผมก็อยากเลี้ยงคาบิบาร่าแต่แม่บอกว่าไม่เอาหนูยักษ์ไม่เอาเดี๋ยวรอบหน้าครับ ผมจะมาทำเรื่องของเจ้าหนูชิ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 ลลี่ครับหรือว่าจะเป็นกางเกงเลก็ได้นะครับโอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับวันนี้ไปกันครับบ๊ายบาย